بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรขอบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเราในวันนี้นะครับแล้วก็ให้สุขภาพที่ดีให้เราสามารถนอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมานะครับแล้วยังมีสุขภาพที่ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังเคลื่อนไหวร่างกายไปไหนมาไหนได้แล้วก็ พาตัวเรานั้นมาสู่มัสยิด นะครับมาสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยามเช้านะครับซึ่งเป็นเนียมัตอย่างใหญ่หลวงนะครับตรงนี้ที่เรานั้นจะต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับถ้าวันหนึ่งเราหมดลมเรานอนแล้วก็หลับไปเลยหรือเราตื่นขึ้นมาแต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้หรือเจ็บไข้ได้ป่วยจนต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับไม่สามารถที่จะมามัสยิดมาสุญูดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มัสยิดได้เนี่ยเราจะรู้ถึงคุณค่านะครับของการที่พระองค์ได้ประทานเนียมัตให้กับเรานะครับที่เราสามารถจะมามัสยิดได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องเตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะครับว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องอยู่ในสภาพนี้นะครับแล้วเราก็จะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับกลับไปรับการ สอบสวนนะครับนะถึงการดำเนินชีวิตในดุนยาของเรานะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรากับบ่าวของพระองค์เนี่ยแต่บ่าวของพระองค์เนี่ยให้อะไรบ้างทำอะไรเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้าง นะครับบางคนเนี่ยนะครับก็ใช้ชีวิตในดุนยาอย่างเพลิดเพลินนะครับไม่ได้คำนึงถึงวันสุดท้ายที่จะต้องกลับไปพบกับพระองค์หรือบางคนอาจจะคิดว่าอายุยังน้อยนะครับยัง หนุ่มยังแน่นอยู่ยังมีชีวิตในดุนยาอีกยาวนะครับก็ แสวงหาความสุขสบายในดุนยาซะก่อนเอาไว้อายุมากๆแล้วค่อยเข้ามัสยิดบางคนคิดอย่างนี้จริงๆ นะครับมันก็เลยเป็นเหตุให้ไม่สามารถที่จะรักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในประเด็นนี้ได้ไม่สามารถจะรักษาสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องนี้ได้นั่นเองอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันนะครับบอกกันเตือนกันนะครับแล้วก็ให้เราทั้งหลายนั้นได้พยายามยืนหยัดให้ได้นะครับในการปฏิบัตินะครับไม่ใช่แค่เรื่องละหมาดอย่างเดียวการปฏิบัติตัวของเราอย่างอื่นด้วยนะครับการถือศีลอดการจ่ายซะกาตการอ่านอัลกุรอานการละหมาดซุนนะห์ในยามค่ำคืนนะครับถ้าเรามีความสามารถนะครับเราจัดตารางเวลาให้ดีแล้วเราก็สามารถจะทำได้นั่นเอง นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์อัสซัจดะห์นะครับถึง คนที่ถูกมาลาอิกะฮ์เนี่ยปลิดชีวิตไปนะครับอันนี้เป็นความเป็นจริงที่ทุกคนจะต้องเจอเหมือนที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานนะครับว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ทุกๆชีวิตนั้นจะต้องได้ลิ้มรสชาติแห่งความตายนะมันจะมีความเจ็บปวดขนาดไหนนะครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นต้องเผชิญนั่นเองนะครับอาจจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองอัลลอฮ์บอกว่ากุลยะตะวัฟฟากุมมะละกุลเมาตินะในอายะที่11นะครับกุลยะตะวัฟฟากุมมะละกุลเมาติลลซีวุกิลบิกุมซุมมะอิลาร็อบบิกุมตุรญะอูนนะครับอัลลอฮ์บอกจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดกุลนะครับ มะลักผู้ปลิดชีวิตเนี่ยหมายถึงว่าเมาส์ครับที่ปิดชีวิต ของบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยครับมะลักเนี่ยจะปิดชีวิตเนี่ยผู้ได้รับมอบหมายเกี่ยวกับพวกท่านนะได้รับมอบหมายให้มาทำหน้าที่นะในการปิดชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะครับมะลักเนี่ยจะปิดชีวิตของพวกท่าน นะ แล้วพวกท่านจะถูกนำกลับไปยังพระเจ้าของพวกท่าน ในวันกิยามะห์เพื่อชำระและก็ตอบแทนนะ เมื่อชีวิตเราถูกออกจากร่างไปแล้วเนี่ยนะครับนะไปอยู่ในอาลัมบารซักเนี่ยนะครับ ก็เป็นโลกหนึ่งของอาคิเราะห์เป็น ด่านแรกของอาคิเราะห์เลยในกูโบรเนี่ยครับในอาลัมบารซัก ถ้าชีวิตนั้นเนี่ยเป็นชีวิตที่ดีนะ มะลักก็จะปิดชีวิตออกจากร่างกายในสภาพของ การเทน้ำออกจากกาเนี่ยมันก็จะไหลรินออกมานะครับก็จะปวดละแต่อาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่สำหรับคนชั่วเนี่ยคนที่เป็นคนที่ดื้อกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ ไม่มีชีวิตเนี่ยบอกเท่าไหร่ก็ไม่ฟังเตือนเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อห้ามเท่าไหร่ก็ไม่หยุดนะยังดำเนินชีวิตตามกระแสอยู่นะครับไม่รักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ฝ่าฝืนนะข้อห้ามต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น สุรายาเสพติดนะครับ น้ำกระท่อมกัญชงกัญชาทุกวันนี้เขาปลดออกจาก ยาเสพติดตามกฎหมายก็จริงอยู่นะครับแต่ในชะรีอะห์ของอิสลามนี่ยังเป็นฮารอมอยู่ นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้มึนเมานั้นถ้าใช้เพื่อการรักษาเนี่ยนะก็ เป็นความจำเป็นอันนั้นก็อยู่ในเขตในส่วนที่ถูกได้รับการผ่อนผันอนุโลมให้ใช้ได้แต่ถ้าใช้เพื่อความบันเทิงความรื่นรมหรือการชอบส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับยาเสพติดยาบ้า เฮโรอีนอะไรต่างๆพวกนี้มันทำให้ร่างกายนะครับให้โทษกับร่างกายนั่นเองนะครับเนี่ยถ้าชีวิตคนชั่วคนที่กระทำผิดเนี่ยมาลักก็จะดึงกระชากเหมือนกับเราเอาเหล็กแหลมที่มันมีเงี้ยงอยู่ทิ่มไปในเนื้อแล้วกระชากออกทันทีนั่นนะ นั่นแหละคือสภาพการถูกกระชากของคนชั่วกระชากชีวิตกระชากวิญญาณไปนั่นเองอัลเลาะห์บอกว่านะครับมาลักเนี่ยจะปิดชีวิตของพวกท่านและพวกท่านอาจจะถูกนำกลับไปยังพระเจ้าของพวกท่าน ถูกนำกลับไปยังอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอัลเลาะห์บอกอีกนะครับว่าวะลาตะรออิซัลมุจริมูนะ นากิซูรูซิฮิมอินดะร็อบบิฮิมนะ และถ้าเจ้าเนี่ยได้เห็นเมื่อผู้กระทำความผิดคนชีวิตที่ชั่วทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก้มศีรษะของพวกเขาลงณที่พระเจ้าของพวกเขานะ ก้มศีรษะลงที่นี่วันกิยามะห์เนี่ยก็คือเพราะความอับอายเพราะความกลัวที่รู้ว่าเราจะต้องถูกลงโทษแล้ววันนี้ไม่มีโอกาสได้กลับเนื้อกลับตัวไม่มีโอกาสได้แก้ไขแล้วนะครับเพราะถูก นำไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยจะต้องโดนแน่ๆแล้วการลงโทษอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ <coughs> แล้วเขายังไงอัลเลาะห์บอกว่าร็อบบานาอับซรนาวะซะมิอนานะอัลเลาะห์บอกว่าเขาจะกล่าวว่านะ เขาก็ก้มศีรษะลงนะครับแล้วก็จะกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าของเราเราเนี่ยได้เห็นแล้ว และเราก็ได้ยินแล้วนะครับ ได้เห็นแล้วได้เห็นข้อเท็จจริงแล้วว่าคนชั่วเนี่ยกำลังจะถูกลงโทษนะ กำลังจะถูกอาซาบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแล้วก็ ได้ยินในสิ่งที่เรานั้นได้ปฏิเสธเรื่องราวเกี่ยวกับที่ท่านรอซูลได้นำมาปฏิบัติแต่เขาปฏิเสธไม่ยอมทำตาม นะ เพราะในขณะนั้นน่ะมันหูมืดตามัวไปหมดนะครับไม่สนใจเลยนะ ขนาดรอซูลลอฮ์บอกนะครับนะให้เรียกร้องให้มาทำละหมาดกันที่มัสยิดนะครับแล้วก็ละหมาดที่ยากที่สุดนั่นก็คืออิชานั่นแหละอิชากับซุบฮีนั่นแหละนะครับถ้าใครรู้ที่คุณค่าของความดีที่จะได้รับเนี่ยแม้ว่าเขาจะต้องคลานเขาก็จะมาแม้จะต้องคลานมาเขาก็จะมาให้ได้นะครับเฉพาะเวลาอิชากับซุบฮีนี่แหละและเวลาอื่นอีกก็เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับวันนั้นนะครับคนที่ไม่ปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฝ่าฝืนด้วยแล้วก็ยะโสหังกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับกระทำความผิดกระทำความชั่วไม่ยอมเลิกเนี่ยนะครับก้มศีรษะลงในวันนั้นนะเพราะความกลัวเพราะความอายนะที่จะต้องถูกลงโทษแล้วล่ะวันนี้นะครับเขาก็จะขอดุอาต่อเราว่าข้าแต่พระเจ้าของเรานะขอเราเนี่ยรู้แล้วเห็นแล้วนะได้ยินแล้วนะ ฟัรญิอานานะอามันซอลิฮาอินนามูกินูนขอพระองค์ได้โปรดส่งเราเนี่ยกลับไปยังโลกดุนยาอีกเถอะนะครับเพื่อเรานั้นจะได้กระทำความดีและแท้จริงเรานั้นเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นแล้วณบัดนี้ นะครับ ไปสารภาพต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ ไม่ <coughs> มีประโยชน์อะไรเลยที่จะไปสารภาพในวันนั้นแล้วเขาก็จะไม่ได้รับการตอบรับด้วย คือไม่มีโอกาสที่จะกลับมาจากมาดุนยาอีกแล้วมาทำอะไรที่เราได้ทิ้งไว้อีกแล้วไม่มีนะครับนะ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าฟะซูกูบิมานะซีตุมลิกอยามิกุมฮาซานะอัลลอฮ์บอกว่าดังนั้นพวกเจ้าเนี่ยคนที่กระทำความผิดที่จะต้องถูกลงนรกเนี่ยนะครับ พวกเจ้าจงลิ้มรสเถอะ เนื่องด้วยพวกเจ้านั้นได้ลืมการชุมนุมกันในวันนี้ของพวกเจ้านะ อัลลอฮ์บอกพวกเจ้าจงลิ้มรสเถอะลิ้มรสการลงโทษอ่ะเนื่องจากพวกเจ้าได้ลืมการชุมนุมกันในวันนี้สมัยอยู่ในดุนยาเนี่ยไม่ได้นึกถึงไม่เคยนึกเลยว่าจะต้องถูกนำตัวไปชุมนุมณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมนะครับวันนั้นอัลลอฮ์ก็บอกว่าดังนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสลิ้มรสในสิ่งที่พวกเจ้าได้ลืมการชุมนุมกันในวันนี้ฮาซาอินนานาซีนากุมแท้จริงเราก็จะลืมพวกเจ้าด้วย นะอัลลอฮ์บอกเราก็จะลืมพวกเจ้าด้วยเพราะเจ้าลืมโลกอาคิเราะห์เนี่ยหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของตัณหาราคะ กับอำนาจกับทรัพย์สินในดุนยาเนี่ยนะกับมรดกที่มีมากมายเนี่ยโอ้โหภาคภูมิใจเหลือเกินนะนอนกอดสมบัติอยู่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่บริจาคไม่ใช้จ่ายมันเป็นทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูถูกดูหมิ่นคนยากคนจน นะเก็บกักสกาดเอาไว้ริสกีของคนยากคนจนไม่ยอมเผื่อแผ่ไม่ยอมจ่ายไปในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับของพระเจ้าพวกเจ้าเนี่ยลืมนะลืมการชุมนุมของพระเจ้าในวันนี้เพราะฉะนั้นแท้จริงวันนี้เราก็จะลืมพวกเจ้าด้วยนะครับวะซูกวาซาบัลคุลดิบิมากุนตุมตะมาลูน และพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษอย่างตลอดกาลตามที่พวกเจ้านั้นได้กระทำเอาไว้เถิด ลิ้มรสการลงโทษตลอดกาลเนี่ยหมายถึงอยู่ในขั้นปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิเสธอัลกุรอานปฏิเสธอิสลามนะครับ แต่คนที่ ยอมรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ฝ่าฝืนยังดื้อดึงเนี่ยถ้ามันมีความผิดมีบาปมากกว่าความดีเนี่ยก็ต้องไปชดใช้ในนรกซะก่อนจนกว่าจะหมด บาปชำระบาปจนหมดสิ้นแล้วก็ถึงจะได้กลับเข้าสู่สวรรค์ แต่ถ้าคนที่ปฏิเสธเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสถานเดียวนะ คืออยู่ในนรกตลอดกาลอัลลอฮฺบอก พวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษอย่างตลอดกาลนะตามที่พระเจ้านั้นได้กระทำเอาไว้เถอะอันนี้คือสิ่งที่คนที่เป็นผู้ที่ยะโสหังจะได้รับนั่นเอง อัลลอฮฺบอกนะครับว่าอัฟมังกานะมุมินันกะมังกานะฟาซิกุลลายัสตาบูนนะครับดังนั้นผู้ที่ศรัทธาเนี่ยจะเหมือนกับคนที่ชั่วช้ากระนั้นหรือนะอันนี้เป็นคำถามที่ให้บ่าวของพระองค์เนี่ยได้ครุ่นคิดนะว่าคนที่ศรัทธา คนที่เป็นคนที่คุณงามความดีคนที่ประพฤติดีเนี่ยจะเหมือนกับคนที่ชั่วช้ากระนั้นหรือนะครับพวกเขาย่อมไม่เท่าเทียมกันแน่ๆนี่คือการเปรียบเทียบกันระหว่างคนดีกับคนชั่วนะมันไม่มีทางเท่าเทียมกันนะเพราะฉะนั้นวันอาคิเราะห์ในการตอบแทนก็จะได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างกันนะ แต่มันจะเท่าเทียมกันจะได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรมคนดีก็จะได้รับสิ่งที่ดีเป็นการตอบแทนคนชั่วก็จะได้รับการลงโทษจากอัลเลาะห์ตะอาลานั้นเป็นการตอบแทนอัลเลาะห์บอกนะครับว่าอัมมัลลซีนาอามานุวะอามิลุศอลิฮัตส่วนบรรดาผู้ที่ศรัทธาและก็ทำความดีทั้งหลาย คนที่อีหม่านแล้วก็ทำความดีทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาจะเป็นยังไงล่ะอัลเลาะห์บอกฟะละฮุมญันนาตุลมะวานุซุลัมบิมากานูยะอามาลูนสำหรับพวกเขานั้นคือสวนสวรรค์ทั้งหลายอันหลากหลายที่เขาจะรับคือสวนสวรรค์อันหลากหลายซึ่งเป็นที่พำนักเตรียมไว้ตามที่พวกเขานั้นได้กระทำเอาไว้นั่นเองนะครับนะเขาจะรับการตอบแทนนะในวันอาคิเราะห์นะครับ เขาทำความดีเขามุ่งมั่นในการรับใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามคำสั่งของพระองค์นะครับพระองค์ก็ จะเตรียมสวนสวรรค์เอาให้เขาซึ่งเป็นสวรรค์อันหลากหลายสวรรค์นั้นมี100 ชั้น นะครับก็แล้วแต่ว่าความดีของใครมุ่งทำตรงไหนมากยังไงคนประตูไหนเป็นประตูที่คนที่ทำการละหมาดประตูแห่งการบริจาคประตูของคนที่ถือศีลอดนะครับต่างก็จะเลือกเข้าไปตามประตูแต่ละประตูนั่นเองนะครับซึ่งเป็นที่พำนักที่เตรียมไว้ตามที่พวกเขานั้นได้กระทำเอาไว้นะครับ อัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่าว่าอัมมัลลซีนะฟาซะกูฟะมะวาฮุมุนนารุนะและส่วนบรรดาผู้ที่ชั่วช้านั่นน่ะ คนที่ชั่วช้านั่นเนี่ยก็คือคนที่ ไม่ยอมสยบไม่ยอมที่จะ นอบน้อมไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์บอกนะครับคนที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองที่ดื้อรั้นที่ยะโสหังกับอัลลอฮ์ซุบฮานะในดุนยาเนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกส่วนผู้ที่บรรดาผู้ที่ชั่วช้านั่นนะครับที่พำนักของพวกก็คือไฟนรกฟะมาฮุมันนารนะที่พำนักของพวกเขานั้นก็คือไฟนรกนะครับกุลลามาอารอดูอายะครุจูมินนามินฮาวะอีดูฟีฮาวะกีละละฮุมนะครับ นะ ซูกูอาซาบันนาริอัลลซีกุนตุมบิฮิตุกัซซิบูนนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าขณะที่พวกเขาเนี่ยต้องการจะออกจากไฟนรก จะออกจากไฟนรกเพราะอะไรเพราะโดนลงโทษหนักเหลือเกินเจ็บปวดมากพวกเขาจะถูกบังคับให้เข้าไปในนั้นอีกก็จะต้องถูกบังคับให้เข้าไปในนั้นอีกจะออกไม่ได้นะครับ ถูกบังคับให้เข้าไปอีกนะครับวะอีดูฟีฮานะครับวะกีละละฮุมซูกูอาซาบันนารนะ จะมีเสียงแก่กล่าวแก่พวกเขานะครับว่าจงลิ้มรสการลงโทษของไฟนรกเถอะนะครับอัลลอฮีกุนตุมบิฮิตุกัซซิบูนซึ่งพวกท่านนั้นได้เคยปฏิเสธมันไม่เชื่อมันนะ ไปลิ้มรสซะพวกเจ้าไม่กลัวพวกเจ้าไม่เชื่อนะสมัยในดุนยาในยะโสหังเหลือเกินบอก ก็ไม่ฟังเชิญชวนมาก็ไม่มาตักเตือนห้ามปรามก็ไม่ยอมหยุดนะครับเรียกร้องให้มาสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ยอมมานะครับก็ทำตามกระแสทำตามอารมณ์ทำตามนับสู่อยู่ตลอด นะครับจนกระทั่งจบชีวิตไม่มีโอกาสแล้วหมดโอกาสแล้วนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับน่ากลัว ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดนะครับให้หัวใจของเรานั้นนะยืนหยัดในการทำอามัลอิบาดะห์ยืนหยัดในศาสนาของพระองค์ยืนหยัดในการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สภาพแบบนี้อย่าให้มีปรากฏกับคนที่อยู่ในบ้านของเราในญะมาอะห์ของเราในครอบครัวของเราเลยไม่ว่าจะเป็นลูกนะเป็นตัวเราเป็นลูกเรานะเป็นหลานเราหรือใครก็แล้วแต่นะครับเพราะเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นบอกไว้แล้วมันจะต้องเกิดขึ้นจริงนะครับอัลเลาะห์บอกคนที่ชั่วช้าเนี่ยที่พนักเขาก็คือไฟนรกสถานเดียว นะในดุนยาเนี่ยอาจจะอยู่ในคฤหาสน์ใหญ่โตโออาหรูหรานะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ที่ปฏิเสธอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ดื้อกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ที่พนักของเขาก็คือไฟนรกนั่นเองนะครับใครใดที่จะต้องการหนีออกจากมันเนี่ยก็จะต้องถูกบังคับให้เข้าไปนะตะเกียกตะกายขึ้นมาก็ถูกโยนลงกลับลงไปนะครับแล้วก็จะมีเสียงกล่าวกับเขานะครับว่าพวกเจ้านั้นน่ะจงลิ้มรสนะครับนะจงลิ้มรสนะซูกูอาซาบันนารจงลิ้มรสการลงโทษของไฟนรกเถอะอัลลอฮีกุนตุมบิฮิตุกัซซิบูนซึ่งพวกเจ้านั้นได้เคยปฏิเสธมันแล้วก็ไม่เชื่อมันนะครับนี่คือสิ่งสุดท้ายที่คนที่ปฏิเสธคนที่โอหังคนที่ดื้อกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะได้รับ ในดุนยาเนี่ยนะครับมันไม่มีใครบังคับใครได้นะครับมันอยู่ที่หัวใจของแต่ละคนนะครับถ้าเรายอมรับแล้วก็ยอมปฏิบัตินะหันกลับมาสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราก็จะรับการชี้นำได้รับการนำทางที่ถูกต้องแต่ถ้าเราดื้อรั้นนะครับเรายะโสโอหังนะครับท้ายสุดเราก็ต้องกลับไปพบกับพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไปรับการตอบแทนความดื้อรั้นของเราความยะโสของเราด้วยกับถูกลงโทษในไฟนรกนั่นเองนะครับบริอาซุบิลละห์นะครับขอเราป้องกันปกป้องเราให้เราขอดุอานะครับให้พ้นจากอาซาบกุบรและก็อาซาบจากไฟนรกด้วยครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับ أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.